สวัสดีครับ สมาชิกทุกคนนะของกลุ่ม Pokemon Thailand League นะครับวันนี้ก็จะมาประกาศผลกิจกรรม 6 ปีนะครับ Pokemon GO ที่จัดแจก Promo Card ของโปเกมอน ไปนะฮะทั้งหมด 66 ใบ นะฮะแล้วก็ประมาณ 11 ท่านนะท่านละ 6 ใบนะครับ ก็ตามที่ อายุปีที่เปิดให้บริการของ Pokemon GO นะครับ โอเคตัวรายละเอียดโค้ด ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ทางนี้ นี่ ซึ่งก็จะมีผู้ที่แบบว่า เข้าร่วมแล้วก็ ทำถูกกติกาคือมีการโพสต์บรรยาย นะครับ 13 ท่าน รายชื่อจะอยู่ในโปรแกรมสุ่มอยู่ข้างล่างแล้ว โอเคก็ จะมาสุ่มกันก็คือ 11 คนที่จะได้กับจาก 13 ท่านก็ อีก 3 คนนี้ เอ๊ะอีกประมาณกันนะ2คนนี้อาจจะต้องมาลุ้นโค้ดที่แจกใน วิดีโอนี้เอานะครับ วิดีโอนี้มีแจกประมาณ 14 โค้ด ใช่ไหมวะมี 14 แจกโอ้14 โค้ด แจกตอนไหนนั้นให้ไปลุ้นเอาเองนะครับ ว่าแจกช่วงท้ายกลางหลังอะไรก็แล้วแต่ โอเค ประมาณนี้ งั้นเราก็ไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ชื่อ โอเค เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่าแอปที่ชื่อว่าอะไรแล้วนะ PickMe นะครับแอปชื่อว่า PickMe ซึ่งอยู่ในตัว iPad ซึ่งจะ ได้คอสกรีนไว้ แล้วก็จะเริ่ม อัดแรนดอมไปนะครับ โอเค คนแรกนะครับที่จะได้ตัว promo code โปเกมอน ทั้ง 10 ไม่ <laughs> ใช่สิ promo code 6 ใบ นะฮะ คนแรกได้แก่ แตะเพื่อหมุน คนแรกนะครับก็คือคุณ I am ใหม่ปะ โอเค คนนี้นะครับ คนแรก ชื่อ โอเควางไว้คนที่2เลยนะครับ คุณจารุวัฒน์ครับ ชึบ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  ผมกดไลค์ก่อน แล้วก็คุณชานวัฒน์ คนที่3ครับ คุณโคริเหรอ <laughs> สวัสดีตัวเองคอบอกว่าแอปมันเป็นวงกลมนะฮะ แป๊บ คุณโคริใช่ปะวะ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ โอเค คนที่4นะครับคนที่4คุณซุป นะด้วยความที่เราว่าเป็นวงกลมมันอ่านยาก คนที่3คนที่4 SUPA โอเคจึ๊บใช่ไหม ถูกต้อง ต่อไป คนที่5ครับ ภูรพัฒน์นะครับคุณภูรพัฒน์ ภูรพัฒน์ นี่ บุญจังใช่ไหม โอเค คนที่6นะครับครึ่งทางแล้ว หนูอิงเหรอหรือไง <laughs> ขอไป โอเคคนที่6ครับ มีตัว L โอเค คนที่7ครับ คนที่7คือคนนี้ ต่อมาคนที่ 8 ครับ คนที่ 8 คนที่ 9 ครับ คุณรัน ใช่ไหม รันเกอร์ คนที่ 10 นะครับ คนที่ 10 คุณรพินครับ แล้วก็ คนสุดท้ายครับ โอเค คุณบาสนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครบครับผมทั้ง 11 ท่าน เดี๋ยวผมจะติดต่อไปหลังไมค์นะครับ พร้อมกับโค้ดทั้ง 6 ชุดนะฮะ 11 ท่านก็ 66 ชุด แล้วก็ท้ายคลิปมีแจกด้วยนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ลองดูกัน โค้ดทั้งหมดนะครับ เป็นการโดเนทมาจากพี่น้องๆนะครับ กลุ่มที่เล่นโปเกมอนการ์ดเกมนั่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่บริจาคร่วมแจก กันเข้ามานะครับ ร่วมตอนนี้ประมาณสัก 300 โค้ดแล้วครับที่ผมแจกไปนะฮะ โค้ดทั้งหมดเนี่ยครับก็ได้การบริจาคมาจากกลุ่มผู้เล่นนะฮะโปเกมอนการ์ดเกมที่รวบรวมโดยคุณ Hing ครับ พี่ Hing ของเรา หลักร้าน iPay นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจการ์ดเกม อยากเล่นการ์ดเกม อยากลองเล่น อยากไปแข่ง แข่งเล่นการ์ดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสอบถามได้ที่ร้าน iPlay ได้เลยนะครับ ร้านที่ผมแนะนำแล้วก็เป็น ผู้ที่คอย นำรางวัลอย่างเงี้ยมาแจกให้เรื่อยๆนะครับงั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เล่นกิจกรรม นะฮะแล้วขอบคุณที่ร่วมสนุกกันมา3กิจกรรมแล้วของการแจกโค้ดนะฮะอนาคตอาจจะมีการแจกเพิ่มหรือเปล่านี่ไม่รู้ต้องถามคุณ Hing ต่อว่าคุณ Hing มีโค้ดให้อีกหรือไม่นะฮะงั้นก็วันนี้ก็สวัสดีครับ